สวัสดีครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik พามาเก็บบักผีพวนพี่น้อง หรือว่าบักนมควายครับ อยู่ลำน้ำอุ่นจังหวัดนครพนมครับ มันมีแต่ต้นบักผีพวนครับ
กินมันเบิ่งก่อน ก่อนสิพาไป
คุณหมอไม่เป็นทายน้องคอยบอก
บ่ บ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายบีแข้ง
น้องคอยแห้งเซ็กซี่อยู่พี่น้อง
ข้อยก็กินอยู่แล้วพี่น้องเบิ่งอยู่ ปกติเพิ่นก็กลืนเลือดเบิดแล้ว เจ้ากลืนบ่
กลืนเลือดกลืนเลือดครับพี่น้องครับ เพราะว่ามัน
<laughs> เกดเกดเดี๋ยวตก
เพราะว่าเนื้อมันติดติดกับในมันเลย มันจะกินแต่กินแต่เนื้อบ่ได้ครับ ต้องกลืนเลือดกลืนเลือดครับ
แซ่บ
เมืองต้นบางใหญ่ครับผีพวนครับ
อย่ารีบน้ำเลยสวยๆเลยพี่น้อง
มาหามาเบิงพี่นะครับ มันต้นมันบางใหญ่ครับริมน้ำครับ เป็นยานะครับนี่ใส่แกนของเขาต้มครับน้ำดื่มครับ ต้มน้ำดื่มเป็นยากระซับมดลูก เป็นยา กระซับมดลูกให้มดลูกอันยุบโตให้
ให้บีบโตมีลูกง่ายอยู่ประเทศฟิลิปปินส์เขาใส่สูตรนี้
ให้บีบโตครับ จ้ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งเถาก่อนสังเกตเบิ่งเถาก่อน
ครับ
เบิ่งเครือเพิ่น อันนี้ยังถือว่าต้นน้อยเด้นี่
ต้นน้อยครับ
ต้นใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่ในปราสาทพุ่นเนาะเต็มนึง
ครับอยู่ในป่าใหญ่ของครับ เครือใหญ่ของเขาครับ
แต่เราเข้าไปบ่ได้มันมืดแล้วพี่น้อง ไฟแสงก็บ่ค่อยหลาย
เบื้องเครือของเขาครับ
อยู่ข้างทางเลยจ้ะ
ข้างทางครับข้างริมน้ำน้ำอุ่นน้ำสงครามครับ
สังเกตเบิ่งเครืออ่อนๆเด้อกับใบเด้อ สิเป็นลักษณะคืออันนี่เด้ กำมะหยี่แหม <coughs> พี่มาพี่
ครับ
พูดโอ้ยพูดพูด
สุกครับกำลังสูบ ผีพวนหนึ่งอยู่คือเห็นพวนหนึ่งอยู่ไหน
พี่เด้นี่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 
จ้ะกำลังสีเหลืองงาม
พวนน้อย
พวนหน่อยครับ
อันนี้เขากับ
อ๋อยพวนดิบก็มีจากคุณหมอพุ่นเด
พี่พี่ดิบอยู่พี่ก็มี อันนี้สุกแล้วเขาเอามาห่อย
ไม่อยากข่าวสากบอกคุณหมอนี่ก็ได้เออกำลังดิบอยู่อันนี้ดิบ
อันนี้ดิบก็มีบ่ได้ห่อย
ครับนี่ของแท้ครับ
อืม อันนี้ก็ของแท้คือกันห่วย เอามาห่อยซื่อๆให้มันงาม แต่ว่าคุณมีอย่างแน่
เป็นยากระซับมดลูกครับพี่น้องครับต้มน้ำดื่มครับใส่เครือของเขานี่ครับใส่แกนเครือของเขานี่ครับ
ผู้หญิงที่คลอดบุตรยากเด้อ แล้วก็คนที่อยู่ไฟหรืออยู่ไฟบ่ได้ และร่างกายซูบผอม ใส่แก่นของเขาพี่น้องเอาไปต้มกินเลย
ใส่เครือของเขาครับใส่แกนเครือของเขาเป็น ยากระซับมดลูกครับบีบมดลูกครับ บ่ให้มดลูกย่อนยานครับพี่น้องครับ แล้วก็เป็นยากระซับต่อมลูกหมากโตครับพี่น้องครับให้ ให้ต่อมลูกหมากโต บีบตัวยุบตัวเร็วขึ้นครับ เล็กลงได้ครับ ต่อมลูกหมากครับ เฮ็ดให้ต่อมลูกหมากเล็กลงได้ครับโดยใส่เครือของเขาครับแกนเครือของเขาต้มน้ำดื่มครับ
เครือกับฮากก็รักษาโรคกามไต เอ้ยบ่แม่นโรคกามไตด้านโรคกามโรค กามโรคก็คือคนที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ใส่เครือใส่ฮากของเขาเด้อเอาไปต้มกินแก้ได้เด้อพี่น้องเด้อหมากคือกันมีวิตามินซีสูงพี่น้องหมากก็ช่วยแก้คนที่กินพิษกินสำแดงได้ นี่ ใส่หมากของเขาได้ กินแก้กินพิษสำแดงได้เด้อ สรรพคุณหลายอีหลี สังเกตเบิ่งใบถ้าไผยังบ่เคยเห็น
นมควายครับ หรือว่าบักผีพวนครับ
หมากผีผวน เอากินโซอีกแหน่จักหน่วยแหน่ ลางคนเพิ่นกินบ่เป็นอีหลีคือข้อยเนี่ยอะข้อยข้อยกินบ่เป็นเด้ยอมรับข้อยข้อยกินแล้วอันคายถิ้มน่ะแหม
ก็ต้องคือเพลงบอลแหละครับ เพราะว่าเนื้อของเขามันติดกับเมล็ดของเขาครับ
อย่าว่าเถาะคนสมัยก่อนในบักต้องยังกลืนเนาะ
จ้ะก็ต้องกลืนลืดกลืนลืดครับพี่น้องครับ
<laughs>
เนื้อของเขาติดกับเมล็ดจังสินะครับนี่ก็ต้องได้กลืนลืดกลืนลืดครับ
อ๋อกลืนเลือดมันเบิ่งดู อย่าคาคอเด้
กลืนลืดครับเปรี้ยว อันนี้ก็ยังไม่สุกคักแต่สุกคักสีสีแดงกว่านี้ครับ
หลายอีหลีพี่น้อง
อ่าทั้งต้นเต็มเลยทั้งต้นนะ
คนขี่กายไปกายมาเพิ่นก็เก็บเด้อ ขนาดเราเราเห็นเรายังเก็บ
อ๋อลูกเล็กๆก็มีพี่น้อง
นี่ลูกเล็กๆก็มีเนี่ย
ครับ มื้อนี้ก็พามา เบิ่งบักผีพวนครับ เครือแก่นของเขาครับต้มน้ำดื่ม เป็นยาบีบมดลูกกระซับมดลูกให้บ่ให้ย่อนยานครับให้ออกลูก คลอดบุตรได้คลอดบุตรได้ง่ายครับ และก็เป็นยา
แก้ต่อมลูกหมากโต
ต้อมแก้ต่อมลูกหมากโต
แล้วก็ ช่วยบำรุงน้ำนมผู้หญิงที่อยู่ไฟบ่ได้
จ้า
โรคอาการผอมแห้งอยู่ไฟบ่ได้ จะช่วยบำรุงแล้วก็เฮ็ดให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น
ครับ และก็บีซอยอันให้อันต่อมลูกหมาก หดเหี่ยวลงเล็กลงครับ ครับ เมื่อนี้ Esan Madame Tik พามารู้จักหมักผีพวนหรือหรือหมักนมควายครับ ที่มีสรรพคุณทางยาสมุนไพรครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับกด ติดตามให้นี้นะครับเด้อมื้อนี้สวัสดีครับ